ลิเวอร์พูลเดินเข้าไปใกล้ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกนิดนึงแล้วครับ หลังจากที่เอาชนะเอเวอร์ตันด้วยประตูโทนของดิโอโกโชตาในเกมที่เดือดจนน่าจะมีใบแดง แต่ทำไมไม่มีใบแดง เพราะหากมองกันด้วยตาเปล่าเกมนี้ควรจะมีสัก 2 ใบแดง และควรเป็นของทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินทั้งหมดครับ แม้แต่เดวิดมอยส์ผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันนะครับยังออกปากเลยว่าเจมส์ทาคอฟสกี้กัปตันทีมของเขาโชคดีมากครับที่ยังได้อยู่ในสนามต่อไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 11 หลังจากที่ทาคอฟสกี้เข้าสกัดบอลที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กำลังเข้ามาแย่งบอลครับ แต่ทาคอฟสกี้ถึงบอลก่อน พอหวดออกไปปั๊บแม็กอลิสเตอร์ก็มาถึงพอดี แล้วภาพที่เห็นก็คือเท้าของทาคอฟสกี้ยันเข้าไปที่หน้าแข้งของแม็กอลิสเตอร์เต็มๆครับจนล้มกลิ้งไปกับพื้น โชคดีมากครับที่พอปฐมพยาบาลแล้วเขายังเล่นต่อไปได้แซมบารอตผู้ตัดสินล้วงกระเป๋ากางเกงแบบไม่ลังเลนะครับวินาทีนั้นใครๆก็ต้องคิดว่าแดงสถานเดียว แต่สิ่งที่เขาควักออกมากลับเป็นแค่ใบเหลืองครับภาพ replay ที่เราเห็นจากทีวีก็ชัดเจนว่ากองหลังเอเวอร์ตันไม่น่ารอดครับทว่าพอลทินี่ผู้ตัดสิน VAR นะครับใช้เวลาเช็คแค่ 10 วินาทีก็ตัดสินว่าไม่มีความจำเป็นต้องเพิ่มโทษให้กับทาคอฟสกี้ครับอาร์เนอ สล็อตกล่าวหลังเกมนะครับว่าแม้แต่คนที่ไม่ชอบลิเวอร์พูลก็ยังเห็นว่าจังหวะนั้นมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะครับว่าต้องแดงแน่ๆแต่ทำไมทาคอฟสกี้ถึงรอด ในเรื่องนี้นะครับพรีเมียร์ลีกแมตช์เซ็นเตอร์ได้อธิบายบน X ว่าที่ผู้ตัดสินให้แค่ใบเหลือง เพราะเป็นการเล่นที่ประมาทของทาคอฟสกี้ซึ่งมีการเช็คจาก VAR แล้ว เป็นการปะทะจาก follow through ที่เขาได้เล่นบอลไปแล้วครับ keyword ในเรื่องนี้ก็อยู่ที่คำว่าประมาท ซึ่งตามกฎของเกมแล้วนะครับผู้ตัดสินจะให้แค่ใบเหลืองนะครับไม่ถึงขั้นใบแดง แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังคาใจกับเรื่องนี้ครับเนื่องจากเห็นว่าการฟาวของทาคอฟสกี้ไม่ได้มีแค่เรื่องประมาทหรือไม่ระวัง แต่ยังเป็นเรื่องของการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ ในเว็บไซต์ของ FA ได้อธิบายตามกฎข้อ 12 นะครับว่าการเข้า tackle หรือว่าปะทะที่เป็นอันตรายต่อฝ่ายตรงข้าม หรือใช้กำลังหรือความรุนแรงเกินกว่าเหตุ จะได้รับโทษฐานผิดกติกาอย่างร้ายแรงครับเรื่องจังหวะการเข้าบอลของทาคอฟสกี้อาจจะถึงบอลก่อนนะครับแต่เรื่องความรุนแรงอันนี้ชัดเจนมาก และที่น่าแปลกใจก็คือ VAR ได้เช็คอย่างรวดเร็ว และไม่มีการแทรกแซงการตัดสิน ซึ่งเชื่อว่าพวกเขาตัดสินโดยดูจากการครองบอลเป็นหลักดันแกนเฟอร์กูสันอดีตศูนย์หน้าเอเวอร์ตันนะครับยังบอกว่าจังหวะนี้แดง 100% นะครับหรือแม้แต่ไมค์ดีนอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกก็บอกว่านี่เป็นจังหวะ follow through ก็จริง แต่เท้าที่ยันไปขนาดนั้นยังไงมันก็ต้องแดงครับแต่ที่งงมากกว่านั้นก็คือในช่วงท้ายเกมที่ดาร์วินนูนเยสหลุดเดี่ยวและโดนจอร์แดนพิกฟอร์ดหวดล้มกลิ้ง คนที่โดนเตะกลับโดนใบเหลืองในข้อหาโวยวายผู้ตัดสิน และพยายามถ่วงเวลาเนื่องจากตัวเองเจ็บอยู่นอกสนามแล้วยังกลิ้งเข้ามาในสนามเพื่อให้เกมหยุด ประเด็นก็คือผู้ตัดสินลืมไปหรือเปล่านะครับว่านูนเยสถึงบอลก่อนที่จะโดนพิกฟอร์ดหวดเข้าเต็มๆหากเอาการตัดสินครั้งแรกเป็นเกณฑ์นี่ก็ถือว่าเป็นการฟาวล์แบบจุดโทษและใบแดงครับหรือว่านี่จะเป็นความสามารถพิเศษของนายทวารเอเวอร์ตัน เพราะเขาก็เคยเสียบเวอร์จิลฟานไดจนขาหักเมื่อ 5 ปีก่อน โดยที่ตัวเองไม่โดนลงโทษอะไรเลยครับ